สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูดอกไม้ในบ้านกันนะคะ พี่ย้ายจากข้างนอกมานะคะ ส่วนข้างบนตรงนี้นะ พี่วางตรงนี้ตั้งแต่หน้าร้อนแล้วนะคะ ไม่ได้เอาออกไปเนาะ เพราะถ้าเอาออกไปก็วางที่พื้น พี่กลัวว่าแมลงจะเข้านะคะ แล้วก็ต้นไม้พวกนี้เขาต้องห้อยเนาะสวยงามนะคะ แต่เกะกะไปหน่อยนะคะ เครื่องออกกำลังกายเต็มนะคะ ตรงนี้เป็นห้องกระจกนะคะ ชมไปยาวๆด้วยกันนะคะ วันนี้ไม่ต้องตัดต่อนะคะ เพราะว่าต้นไม้พี่เอามาวางไว้ในห้องกระจกหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็ดูชั้นบนไปก่อนเนาะ ตรงนี้พี่ไม่ได้เอาออกนะคะ ตรงนี้สวยค่ะ เขาอยู่ข้างในเขาปรับตัวได้แล้ว นี่ข้างล่างตรงนี้นะคะ นี่ที่อยู่บนพื้นนะ พี่เพิ่งเอาเข้านะคะ ส่วนชั้นบนตรงนั้นก็อยู่ตรงนี้นะคะ ดอกไม้ เขาก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ ดินก็แห้งเนาะดอกไม้ก็แห้ง แต่เราก็เอามาเลี้ยงนะคะ เผื่อปีหน้าเขาจะได้ออกดอกให้สวย ต้นนี้นะคะ ถ้าเราเอาไว้ข้างนอกเขาก็ไม่ตาย แต่กิ่งเขาจะตายนะคะ พี่ก็เลยเอามาไว้ข้างในเนาะ ไม่อยากให้กิ่งเขาตาย อยากให้เขาโตเร็วๆ ถ้ากิ่งเขาตายเขาต้องเริ่มขึ้นใหม่นะคะ พอหน้าหนาวมาเขาก็ได้แค่นี้เลยค่ะก็คือมันทำให้มันไม่โตสักทีนะคะ พี่ก็เลยเอามาไว้ข้างในนะ เขาจะได้โตเร็วนะคะ ตะไคร้ค่ะ นี่พี่ให้เพื่อนไป พี่ก็ปลูกใหม่ เขาก็กำลังสวยนะคะ ส่วนนี้โหระพานะคะ ใบแห้งค่ะ เขาตายแล้ว ใบร่วงหมดค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ไม่มีให้กินแล้วนะส่วนกระถินนี่ก็อีกไม่นานใบก็ร่วงนะคะ นี่ดูทั้งหมดนะคะ บรรยายชื่อไม่ทันเนาะ ดูไปเรื่อยๆด้วยกันนะคะ ความบ้าของพี่ นะคะ มีใครบ้าเหมือนบ้างไหมเนี่ย นี่เฉพาะส่วนหนึ่งนะคะทุกคน นี่ผักแพรวค่ะ ใบมะกรูดนะคะ สะระแหน่ค่ะ สวยมาก เอาเข้าข้างในยิ่งสวยนะคะทุกคนดู อุ้ยไม่กล้ากินค่ะ พี่เก็บไว้ พี่ปลูกแล้วพี่ไม่เคยได้กินอะไรเลยนะ ต้องเก็บแบบไอ้ถนอมมากค่ะ ผักแพรวค่ะ แต่ก่อนใบเขาใหญ่นะคะ พี่เอาเข้าห้องช้าไปเห็นไหม ใบเขาเล็กนิดเดียวแล้วก็แกรนแกรนนะคะ แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะ ใบเล็กก็ไม่เป็นไร ขอแต่อย่าให้เขาตายก็พอ เดี๋ยวปีหน้าเราก็ จะเอาเข้าไปใหม่เนาะ ตัดแต่งกิ่งใหม่นะคะ ชมความงามของน้องเขาไปกับพี่ก่อนนะคะทุกคน เขาสวยงามจริงๆนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อย ทางนี้ก็จะไม่มีใบไม้ให้เห็นแล้วนะคะ ข้างนอกเราก็จะชื่นชมข้างในตลอดนะคะ ทำให้เราอยู่ได้ไม่เบื่อนะคะ ที่เมืองหนาวเนาะ มันก็จะเหงานะคะ หนาว มากๆเลยค่ะทุกคน นี่ดอกพุดซ้อนนะคะ เขากำลังแตกนะ ตอนแรกคิดว่าเขาจะตายเพราะต้นเล็กนิดเดียวทุกคน เขาออกดอกนะคะ หอมไปทั้งบ้านเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ดอกเขาก็ร่วงหมดแล้วนะ ตัวนี้ดอกสวยนะคะ ดอกดกนะ นี่พลูด่าง โอ้ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นหมากผู้นะคะ พี่เอามาจากเมืองไทยนะคะ กระซิบบอกพี่แอบนะคะ ชอบมากแล้วก็แอบเอามาจริงๆนะ แต่สีเขาไม่ค่อยสดนะทุกคน สีแดงไม่มีเนาะ เขาไม่มีแดดนะคะ ตัวนี้ก็พลูฉลุนะคะ สวยงาม ส่วนตัวนี้ก็เอามาจากเมืองไทยอีกนะคะ พี่ลืมแล้วต้นอะไรนะ ตัวนี้ขอบแดงนะคะ เอ้ยไม่ใช่ขอบชมพูนะคะ ขอบแดงมีต่างหากนะคะ ส่วนนี้กระชายค่ะทุกคน พี่ปลูกแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ พอเอามาแล้วมันขึ้นมาด้วยกันก็โอเค พี่ไม่เอาทิ้งนะ ดูกล้วยของพี่ก็เพิ่ง เอาเข้านะคะ เกือบเกือบไปแล้ว ตัวนี้ก็หมากแคระเขาออกดอกนะคะ ถึงจะแคระเล็กๆก็มีดอก เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะ ออกดอกตลอดค่ะทุกคน นี่ไง นะ ส่วนนั้นก็กิ่งที่ออกดอกไปแล้ว นะทุกคน ส่วนตัวนี้นะ พี่เคยเห็นใครลง YouTube ไม่รู้เขาบอกว่ามีดอกนะ พี่ก็จะเก็บไว้ ตอนแรกพี่คิดว่าจะทิ้งแล้วนะ ต้นใหญ่เกินเนาะ จ้า ความสุขของพี่นะคะ ทุกคน เรามาสุขด้วยกันเนาะ นี่แหละนะ ความสุขถ้าอยู่เมืองไทยเนาะ ที่บ้านพี่ที่เมืองไทยก็เต็มเหมือนกันแบบนี้แหละค่ะ พี่สาวเขาก็เลี้ยงไว้นะ เออ สวยงามเหมือนกัน อยู่ที่นี่ก็ไม่เบื่อ อยู่ที่บ้านก็ไม่เบื่อ เครื่องออกกำลังกายค่ะทุกคน พี่ไปฟิตเนสนะคะ เป็นสิบสิบปีแล้วนะ ส่วนแฟนกับลูกชายเขาก็ไปเหมือนกัน แต่ก่อนลูกชายเล่นที่บ้าน เพราะอายุยังไม่ถึงสิบแปดนะคะ ตอนนี้สิบแปดแล้ว เขาก็ออกไป ฟิตเนสได้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ทุกท่านที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ